ครับทุกคนพอดีมาดูกับข้าว มาดู คอหมูย่างไก่ย่าง ครับ ซื้อกับข้าวกัน จะอยู่ในซอยรามยี่สิบเก้าครับผม
มีห้าบาทไหมครับทศ
ร้านนี้จะมีขายกับข้าวเยอะแยะ ครับ จากปากซอย เอาล้วงในกระเป๋าดูสิ ปากซอยดันถึงท้ายซอยนะครับ ให้ดูให้ชมกันไปครับผม
หลายอย่าง
ครับโอเค ซื้อคอหมูย่างแล้ว แล้วทีนี้ก็ จะกลับละ ถ่ายให้ได้ชมกันไป ครับผม ช่วงนี้ช่วงดึกแล้วสองทุ่มแล้ว คนก็เบาบางหน่อย ร้านคงร้านค้าเขาก็เริ่มปิด ครับผม ดูผักดูผัก มีพงมีผักขายมี นะเอา มีถั่วมีกับคงกับข้าว สวัสดีจัดคอหมูย่างมาแล้ว หรือแม่เด็กไปกินขนมจีน อันนี้ก็เป็นปลาทอดนะครับปลาทอด มีร้านเคฟ ครับผม ไม่เอาไม่เอา มีร้านของหวานอยู่ปากซอย ครับ อันนี้จะเป็นซอยรามยี่สิบเก้านะครับซอยที่มีกับข้าวขายเยอะแยะ เพราะคนพักอยู่เยอะแยะก็จะมีกับข้าว โอเคครับทุกคน ก็ทีนี้ก็ได้ของแล้วก็จะกลับแล้ว ผมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ